ชั้น3วันนี้เสร็จ ถอดมอเตอร์ไปล้าง 306 ถอดมอเตอร์ มอเตอร์ถอดทุกเครื่องเลย307 308
ยกไปเลยนะจ๊ะ ทำไมไม่วางตรงนั้นน่ะ
อ้าวเครื่องนี้มอเตอร์ไปไหน อ๋อมอเตอร์อยู่ข้างนอก เปื้อนทุกเครื่องถอดมอเตอร์ทุกเครื่อง